คุยได้หมดนะครับท่าน หนึ่งห้าสาม อาร์ ที หกสามห้าครับชลบุรีครับถึงถึงหนึ่งห้าสาม อาร์ ที ห้าเก้าสองจังหวัดเชียงใหม่ ก็ยังห้าเก้าเลยพี่ชัดเจนดีตลอดแนวเลยนะครับ
ครับผมเช่นกันครับเช่นกันครับเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวอาจจะมีเพื่อนๆเข้ามาอีกนะครับถ้าถ้าอย่างไรแล้วเดี๋ยวขอบคุณพี่ตรงนี้ก่อนนะครับแหมมาทดสอบสัญญาณจากเชียงใหม่ถึงชลบุรีจากชลบุรีถึงเชียงใหม่ระดับห้าเก้าห้าเจ็ดห้าเก้าเช่นกันครับด้วยความขอบคุณครับที่ห้าเก้าสองจาก อาร์ ดี หกสามห้าครับผม
ครับด้วยความขอบคุณเช่นกันครับพี่ท่านหนึ่งห้าสาม อาร์ ที หกสามห้าจังหวัดชลบุรีครับจากหนึ่งห้าสาม อาร์ ที ห้าเก้าสองจังหวัดเชียงใหม่ครับชัดเจนดีนะครับพี่เจ็ดสิบสามครับเรียน
เจ็ดสิบสามครับพี่เรียน ชลบุรีครับลำพูนได้ไหมครับ ลำพูนลำพูนสวัสดีครับหนึ่งห้าสาม อาร์ ที หกสามห้าจังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ สวัสดีครับผมผมไปได้ที่สองสองสองจังหวัดลำพูนครับไม่เท่าไหร่ครับเรียน มาดีกันทั้งนั้นเลยครับที่ทางเหนือ อาร์ ที สองเก้าสองจังหวัดลำพูนถึง อาร์ ที หกสามห้าจังหวัดชลบุรีระดับห้าห้าสวิงเจ็ดครับผมห้าห้าสวิงเจ็ดครับพี่สองเก้าสองจากหกสามห้าครับเรียน ผมรับครับครับที่ขอสัญญาณของท่านห้าเจ็ดห้าเก้าครับห้าเจ็ดห้าเก้าครับลำพูนครับเรียนครับนี่ลำพูนใช้สายอากาศเลยครับรับ อาร์ ที หกสามห้าได้ขนาดนี้โอ้โหทางเหนือที่รับทางชลบุรีดีดีเนาะ ที่สองเก้าสองจากหกสามห้าครับใช้สายอากาศอะไรพี่
อ่ะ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 สงสัยท่านสองเก้าสองเราควรจะตกดอยแล้วพี่เงียบไปแล้วสองเก้าสองมาถามมันอ่ะสองเก้าสอง สงสงสัยท่านสองเก้าสองจะ โดนโดนที่บ้านตัดสายทิ้งแล้วมั้งพี่สัญญาณหายไปเลยอยู่ดีก็หาย
เมาอยู่มัวแต่คุณคุยสนทนาอยู่ลืมอัดคลิปเลย
ครับพี่ครับพี่นะ ทางทางลำพูนสงสัยจะโดนโดนที่บ้านเรียกไปเก็บผ้าครับว่าตอนนี้ทางเหนือฝนตกหนักเลยนะครับ ทางเชียงใหม่ลำพูนนี่ฝนตกหนักเลยครับสงสัยจะโดนเรียกไปเก็บผ้าสงสัยทิ้งไมค์ก่อนละครับพี่ท่านหกสามห้าครับ
อ๋อครับครับหวังว่าคงไม่ใช่ว่า สายไฟหลุดไปแล้วหรือยังไงนะครับอ่ายังไงขอบคุณพี่สองเก้าสองทางจังหวัดลำพูนมากนะครับที่สัญญาณให้ขอบคุณพี่ห้าเก้าสองนะครับที่ช่วยส่งผ่านข้อความให้อีกครั้งหนึ่ง ทางจังหวัดชลบุรีตอนนี้มืดครึ้มครับมืดครึ้ม
อ๋อ ครับผมครับผมอ้าวยังเชิญท่านหกสามห้า ซี คิว ต่อก่อนนะเดี๋ยวผมลง logbook ไว้ก่อนเนาะยังไงเดี๋ยวได้สนทนากันครับอ่ะฝากที่อยู่ไว้ใน user ผมด้วยครับฝากที่ user ฝากที่อยู่ไว้ใน user ผมด้วยเดี๋ยวผมส่ง คิว อาร์ card ให้ครับท่านหกสามห้าครับจากหนึ่งห้าสาม RT ห้าเก้าสองจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่เจ็ดสิบสามครับเรียน
ครับพี่ความยินดีครับพี่ความยินดีครับพี่ของผมอาจจะช้าหน่อยนะครับพี่เนื่องจากปรินเตอร์ผมยังเอ่อเดี้ยงอยู่ครับยังเดี้ยงอยู่เดี๋ยวได้ปรินเตอร์ใหม่มาแล้วเมื่อไหร่จะรีบส่งกลับไปเลยนะครับพี่ห้าเก้าสองหกสามห้าครับขอบคุณครับ